ร้าน Aimi Shop รับบริการกดผลเรทสิบนะครับว่าจะเป็นเกม Blox Fruits เกม King Legacy Anime Fighter หรือ Shindo Life นะครับก็สามารถมากดกันได้นะครับในราคาแค่เรทสิบเท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะ ไปกดไลค์เลย เออร้านชักบักรับบริการกดผลเรทสิบนะครับเพิ่งไปร้านเปิดใหม่นะครับผมสามารถใช้บริการกันได้นะครับทักเพจไปได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะ ร้าน Godzilla Shop รับบริการเติม Robux เรท สามจุดหก นะครับ เติมเร็วนะครับ ภายในแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ สามารถบริการกันได้นะครับ แล้วก็มีรับ gift ของแบบต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Blox Fruits นะครับ ในราคาแค่เรทสิบเท่านั้นนะฮะ แล้วก็มีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ สามารถสอบถามบริการต่างๆในเพจได้เลยนะครับผม สามารถทักไปได้เลยนะ นะครับทุกคนครับก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในช่องเซียมนะครับกันเลยนะครับทุกคนฮะวันนี้ผมก็จะมาแจก ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมฟรีอย่าง KRNL กันนะครับทุกคนครับอย่างแรกนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใน description นะครับสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับผมอย่างแรกนะฮะคลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์เข้ามาเลยนะครับผม พอได้โฟลเดอร์แบบนี้เข้ามาดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผมดับเบิลคลิกเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็ไปที่คำว่า KRNL S S จุด exe นะครับดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับผมก็จะสามารถใช้งานโปรแกรมรันได้แล้วนะครับแบบนี้เลยนะครับทุกคนฮะอย่างแรกนะครับผมใครที่ ใช้ Windows เจ็ด Windows แปด อะไรเงี้ยนะครับให้ไปอัปเกรดก่อนนะครับให้เป็น Windows สิบเนี่ยครับผมทุกคนนะก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอก่อนใช้งาน KRNL ควรติดตั้งอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็ไปดูซะนะครับผมเพราะว่าผมมีสอนรายละเอียดครบหมดให้แล้วนะครับผมเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับลองเสียเวลาเข้าไปดูแล้วกันนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับก็ผมจะเข้าเกม Roblox เลยนะครับอ่าผมเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็ กด inject ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มันจะขึ้นแบบนี้นะฮะให้ไป get key มาก่อนนะครับ key ตรงนี้นะผมจะแปะไว้ด้านด้านล่าง description เช่นกันนะครับผม ผมไป get key มาก่อนนะฮะ นี่นะครับ key ตัวนี้นะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปวิดีโอที่ผมสอนวิธีการเอา key แบบไวๆเนี่ยนะครับก็สามารถไปดูคลิปสอนกันได้นะครับผมแปะไว้แล้วนะครับหน้าจอคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง description นะครับเพราะว่ามันเป็นคลิปที่แบบสอนเอา key ไวมากนะฮะทุกคนฮะ นี่นะผม submit ไปนะครับผม get ใหม่นะครับ enter ใหม่ checkpoint สองอ่ะ submit ไปนะฮะ get ใหม่ครับปึ๊บ checkpoint สามนะฮะ submit ไปฮะ ปิดครับ ได้ key แล้วนะครับผมทุกคนฮะก็ใครที่ยังไม่ดูคลิปสอนอย่าลืมไปดูคลิปสอนด้วยนะฮะ โอเคนะมาฮะอย่างแรกนี่ครับผม ไปที่ Roblox ตรงนี้นะมันก็จะมี ซี เอ็ม ดี ตรงนี้ขึ้นมานะครับผม นะตรงนี้นะ Ctrl V ใส่ key เลยนะครับก็ inject เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับผมถ้ามันหลุดนะครับก็ออกเกมเข้าใหม่นะครับไม่เป็นไรครับไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยนะครับจะลองรันสคริปต์ให้ดูนะครับผมผมจะ execute เข้าไปดูนะครับ มันจะได้ปริ้นคำข้อความนี้ออกมานะ execute ดูนะครับ เอฟ เก้า เปิดได้ดูเปิดดูได้เลยนะครับนี่เห็นละขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยอูกาบูกาอิโซเบเนี่ยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถใช้โปรแกรมรันได้ปกติเลยนะครับผมใครที่ดาวน์โหลดนะครับแล้วขึ้นแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Keep Dangerous File ด้วยนะครับผมจะได้โหลดไฟล์กันได้นะครับทุกคนฮะก็ผมจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับทุกคนครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันฮะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ